สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้หมอลำเครือวัลย์สิพามาเบิ่งชุดค่ะชุดแต่เขามาเป็นหมอลำใหม่ๆมี ชุดแบบใดแน่เขามาแรกๆมันเป็นชุดแบบใด เขามาแรกๆมันสิเป็นชุดสามชั้นเด้อพี่น้องเด้อ ชุดสามชั้น ต่อมาก็สิเป็นกระโปรงย้วย ชุดไหมแล้วแต่เฮาสิ บอกช่างเพิ่นตัดให้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
นี่คือชุดแรก ชุดแรกชุดแรกที่เขามาละหัดลำ ชุดย้วยกระโปรงสามชั้นนะคะอายุ สิบสามปี ออกปหกมาใหม่ๆนี่คือชุดแรกพี่น้องที่ตัด หัดเต้นตอนแรกเพิ่นให้เต้นก่อน ท่านได้ให้ลำ ชุดแรกชุดแรกนะคะ ชุดแรก ชุดแรกเบิ่งเอาพี่น้อง โปรงสามชั้น นี่คือชุดจริงอันนี้หันเป็นรูป มาดัดแปลงใหม่แล้ว นี่กระโปรงสามชั้น อันนี้คือชุดที่สองเป็นย้วยนะคะย้วยย้วย เป็นย้วยเป็นย้วย เป็นย้วยนี่ก็ย้วยเป็นกระโปรงจีบก็มี นี่เป็นกระโปรงจีบ อันนี้เป็นผ้าไหม ผ้าไหม ผ้าไหมผ้าไหม อันนี้ก็ย้วย ออกลำแรกๆ ชุดแรกที่ตัดออกลำพี่น้องตัดอยู่อุดร ชุดนี้สองพันห้านะคะตัดอยู่ข้างวัดชิมวาด ข้างวัดชิมวาดอุดรธานีนะคะ สีม่วงเกิดวันเสาร์เลยตัดสีม่วง นี่คือชุดชุดแรกที่ออกลำตอนอายุ สิบหกปี สิบหกปี นี่ก็ชุด เก่าละมัน ต่อออกลำ นี่ นี่คือชุด ถ่ายรูปไว้ตอนอายุสิบหกปีออกลำใหม่ๆ ออกลำตอนอายุสิบหกปีนะคะ ชุดแรกที่ออกลำอันนี้ อันนี้ไปประกวดนี่ชุดอีเวท นี่ตอนอายุสิบเก้าปี สิบแปดสิบเก้าปี เบิ่งรูปภาพพี่น้อง รูปภาพรูปภาพ อันนี้ อันนี้สามสามชั้นนี่คือชุดแรกนะคะ ชุดแรกที่ออกลำสามชั้นแบบนี้ เอาเป็นท่านได้ลำตัวละชุดแรกที่มาเต้นเขามาอยู่ ในวงการหมอลำใหม่ๆชุดสามชั้น เต้นอยู่สามปีอายุสิบสามสิบสี่สิบห้าเต้นอยู่สามปี อันนี้ชุดที่สอง อันนี้ก็เต้นอยู่ท่านได้ลำอันนี้คือมือหมู่ รุ่นเดียวกัน สามชั้น สามชั้นสามชั้นอันนี้ อันนี้ตอนประกวด นี่สิบห้าสิบหกแล้ว ประกวดยาเสพติดรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด นี่มันจะเป็นผ้าไหม อันนี้ก็ ประกวดบุญพเวท บุญพเวทอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องใส่ชุดไหมคือกัน นี่ชุดไหมเป็นชุดไหมใส่ประกวดชุดไหมชุดไหม ชุดไหมนะคะ อันนี้ชุดย้วย อันนี้ชุดย้วยชุดที่สี่ ชุดที่สี่ที่ตัด ตัดน้ำ บ่ได้แม่ไล่ก็ได้บุนี่จำบ่ได้ วันนี้ออกลำออกลาบก็ใส่สีม่วง ออกลำจะเป็นชุดสีม่วงนะคะ สีม่วงสีม่วงนี่ไงนี่ไง เห็นแล้วนี่ไงสีม่วง อ่าสีม่วงนั่นแหละที่เอาให้เบิ่งแรกๆสีม่วงอันนี้ก็สีม่วงที่ออกลำใหม่ๆอายุสิบหกปี นี่ชุด ชุดทั้งหมดเนาะออกลำใหม่ๆใส่สีม่วง ชุดย้วย ชุดย้วย นี่ถ่ายรูปโปสเตอร์ที่เอาให้เบิ่งเมื่อวาน โปสเตอร์โปสเตอร์ นี่ชุดยาวยามลำนิทาน ใส่ชุดยาว ตัดเองปักเองนะคะเนี่ย ตัวเอ็นหมายถึงซื้อหน่อย อืม ใช่เขียนเอา ว่ามีโปสเตอร์ใส่ สร้างเพิ่นเขียนให้ ชุดยาวใส่ลำนิทาน อันนั้นคือชุดสมัยใหม่พี่น้อง สมัยใหม่ ชุดชุดประยุกต์มีผ้าไหมค่ะมีประดับนำอนุรักษ์ผ้าไทย อันนี้ ชุดยาวใส่ยามไปงาน เทศกาลงานไหมเทศกาลหลายๆอย่าง ที่แม่ครูเพิ่นพาไปอันนี้ชุดหมอลำบุญเหลือ มีอยู่แปดตัว เสื้อเสื้อ เสื้อผ้าผ้าลินินบ่นี่ กับกางเกงดำสแลก นี่ก็ชุด ชุดที่ออกลำใหม่ๆพี่น้องอายุสิบหกปี ออกลำใหม่ๆออกลำใหม่ๆเอามาให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็คือชุดอยู่ในรูป ใส่ลำนิทาน ตัวเอ็นหมายถึงหน่อย ใส่ลำนิทานนะคะตอนช่วงดึกๆชุดยาวใส่ลำนิทาน ชุดนี้เป็นชุดท่อน
ชุดท่อนแบบนี้ แม่ครูเพิ่นให้ใส่บอดี้สูทข้างในนำหรือใส่เสื้อดำซับในเพิ่นบ่ให้โชว์เอว โชว์เอวไม่ได้ มันดูไม่งามแม่ว่าแม่ครูว่าเบิ่งบ่งาม นี่ชุดสมัยโบราณ เป็นชุดท่อนแต่ว่าก็อันนี้ชุด อี วี เอส ชุดท่อนคือกันใส่เสื้อดำข้างใน นี่ตอน ที่บ้านสมงใหม่ๆนี่แหละพี่น้องเอาชุดมาให้เบิ่ง ชุดหมอลำมาให้เบิ่ง ชุดหมอลำมาให้ดู เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาชุดหางเครื่องให้เบิ่งเพราะว่า เพราะเป็นคนที่ดูแลชุดหางเครื่องเก็บชุดหางเครื่อง หัดเต้นหัดฟ้อนให้รุ่นน้องเขามาใหม่ เจ้าของได้ดูแลชุด แม่ครูเลยให้เอาชุดมาไว้นำ สี่ห้าถุงพุ่นพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าสิ เอามาสะให้เบิ่งเอามา ตัดแปลนมาเบิ่ง แล้วจบคลิปชุดไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ชุดหมอลำชุดหมอลำสมัยเก่า ของหมอลำเครือวัลย์พี่น้อง เอามาให้เบิ่งเก็บอนุรักษ์ไว้ เสียดายคันสิเอาให้ผู้นั้นผู้นี้ก็ย้านเขาบ่ดูแลดีคือเจ้าของ ก็เลยเก็บไว้อยากเฮ็ดพิพิธภัณฑ์พู้นล่ะพี่น้องเอ้ย มีงบมาก่อนให้ได้โชคใหญ่ๆก่อน เฮ็ดเป็นห้องเก็บชุดไว้เก็บกลอนลำไว้เล่ม กลอนลำก็หลายเล่มเป็น สามสิบสี่สิบเล่มชุดนี่ก็บ่แม่นห้าสิบพู้นติ ชุดลำ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าสิเอาชุดหางเครื่องมาให้เบิ่งบัดนี้อันงวดนี้เบิ่งชุดหมอลำ ชุดหมอลำชุดหมอลำสมัยเก่า สามชั้นนะคะ สามชั้นสามชั้น นี่คือหมอลำสมัยเก่า ต้องใส่ชุดแบบนี้แบบโบราณสามชั้นนะคะ หมู่รุ่นเดียวกัน